เอาแหละ วันนี้ครับผม อดใจไม่ไหว โปร Shopee สิบห้า เดือนแปดนะครับ ก็ไปเล็งเห็นมัน ลดราคานะครับ กระเป๋า Gregory ที่อยู่ในรุ่นของ Spear Series ครับ ทีนี้ เดิมเนี่ยเขาขายอยู่ที่ สามพัน สามพัน เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้มา ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บวกลบ โค้ดกับค่าส่งแล้ว เหลือที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท นี่ก็เพิ่งได้มาครับ ก็เลยทำคลิปเปิด กล่องนะครับว่า ข้างในจะเป็นอะไรแล้ว ถ้าผมไปใช้แล้วก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูต่ออีกนะครับ โอเค รุ่นนี้นะครับ Gregory อ่ะ Gregory เออ Spear Hardcore รายละเอียด ไม่มีอะไรบอกมากมายเลยนะครับ ปึ๊บ Gregory Spear Hardcore Coyote Brown นะครับ สีแหม่สวยงามใช้ได้ครับ ไม่บอกว่าเป็นผ้าอะไรนะครับ แต่ผมว่า น่าจะเป็นวัสดุทำจาก ผ้าไนล่อนนะครับ โอเคโอ้สวยงามนะครับ สิบสอง ลิตร ขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นซิป วาย เค เค น่าจะเป็น วัสดุน่าจะทำจากผ้าไนล่อน ห้าร้อย นะครับ Special Operation Force โอเคครับ ช่องด้านหน้านะครับ เป็นลักษณะเหมือน สามารถใส่ของ อ่าประมาณนี้ครับ ไม่ลึกไม่ใหญ่มากก็พอดี ต่อไปเมนหลักครับ อืม ไม่ค่อยลื่นเลย เปิดได้แค่นี้นะครับ โอเค ซิปสองทางนะครับ Make in ฟิลิปปินส์นะครับ ตัวป้ายแท็กก็ไม่มีสัญลักษณ์ของ Gregory บอก อืม เปิดได้เล็กไปนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเปิดได้กว้างขนาดนี้ กว้างกว่านี้ อ่า อันนี้คือ buckle ไว้สำหรับปรับขยายตัวก้นของกระเป๋านะครับ อืม ยากจริง โอเค คุ้มไหม เป็นเป้ เดย์แพ็ค ผมว่าได้อยู่นะครับ นี่ไนลอน มีช่องสำหรับใส่ถุงน้ำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ มีช่องแยกสำหรับใส่ถุงน้ำทีนี้ผมมี iPad อยู่หนึ่งเครื่อง ดูว่ามันจะใส่ได้ไหม จุดประสงค์คือต้องการเป้ใบเล็ก แล้วก็สามารถใส่ iPad พกของทำงานได้ปึ๊บมาแห่พอดีครับ พอดีจริงๆ iPad สิบเอ็ด นิ้ว โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นทรงให้ดู แล้วก็ตัวสาย โอ้ นิ่มครับ หนา แล้วก็ใหญ่ สายรัดเอว ผมว่ามันทำไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ ไอตัวนี้เล็ก แทนที่สายรัดเอว สายรัด เอ่อ อกจะเล็ก ดันใหญ่ โอเค ให้ยางมาไม่ครบด้วย ยางหาย อะไรเนี่ย อ๋อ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  ไม่หายครับ ด้านนี้เป็นยางครับ ด้านนี้เป็นตัวปรับ เออ มันทำแปลกๆเว้ย โอเค นี่ครับคือ Gregory Spear Hardcore ขนาด สิบสอง ลิตร เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานอีกทีนึงนะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่า